เพราะว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเขามีการจัดงาน Colors of บุรีรัมย์ 2025 วิวัฒนาการอันพลิ้วไหวของผ้าไหมไทยในโลกแฟชั่นร่วมสมัย
บุรีรัมย์ผ้าไหมงามสมคำร่ำลือ พุทธไทยสงฆ์นาโพมีชื่อ ห้วยราชกระสังเรื่องนาม ผ้าสิ้นตีนแดง เอกลักษณ์อันแสนงดงาม ใครยนต้องทักต้องถาม นิยมชมภูมิปัญญา
เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมกับการทอผ้าไหมกันค่ะ
โดยที่เราจะไปสัมภาษณ์คนในชุมชนอำเภอแคนดงของเราค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ริ้วไม่ลายยืนเรียกอลวยเสียมผ้าหามกระรอกคู่
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแคนดง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกระบวนการต่างๆ ของการทำผ้าซิ่นครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่อุบลงามสวย และคุณพ่อประเสริฐงามสวยครับ พ่อครับ ขั้นตอนการเลี้ยงหนอนไหมเนี่ยมียังไงบ้างครับ
ขั้นตอนที่แรกเราก็ได้ฟักหลอกมาเนาะฟักหลอกลีบมาเราก็มาไว้ให้มันออกเป็นตัวบิตัวหนอน พอเป็นตัวหนอนแล้วมันมาเป็นบี เป็นบีพอมันหนอนแก่มันเป็นบี เราเอิ้นว่าบีภาษาบ้านเฮาบ้านก็มาออกมาเอามาไว้เรียกตัวแม่ ไว้ส่วนหนึ่งตัวผู้ไว้ส่วนหนึ่ง แต่ตัวแม่เขาตัวมันตัวเป็นตัวแม่แล้วก็ดึงออกจากกันแล้วเอามาเอาถ้วยงุ้มไว้ งุ้มไว้คืนหนึ่ง ยามมื้อเช้าเขาก็มาเอาออก แสดงว่าบาดมันไข่เต็มเต็มที่เขางุ้มถ้วยไว้ บาดก็ เอาไว้อีกอยู่
สัปดาห์หนึ่ง
จักพักหนึ่ง
มันก็
จักอาทิตย์เนาะ
ครับ
สัปดาห์หนึ่งมันสิแตก
จักอาทิตย์บาดมันมาแตกเป็นต้นไหม
มันออกเป็น ตัวใหม่
เป็นต้นหนอนน้อยๆ เขาก็มาเลี้ยงให้กินม่อน เขามาซอยม่อนมุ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 น แล้วกำหนึ่งเขาก็มาโห้ยโห้ยมันกินจากอาทิตย์หนึ่งมันก็ใหญ่ขึ้นมาเขากินใบ กิน
มันนอนกี่คนลูกแล้ว
มันนอนขี่ขนแล้ว มันก็เป็นใบเอาใบมาให้มันกินมันนอนหนึ่งนอนสอง
มันก็มานอนสอง
นอนสองแล้วมาบาดมันมานอนสามนอนสี่
นอนสาม แล้วก็นอนใหญ่แล้วก็แล้ว
บาดมันนอนใหญ่ พอมันนอนใหญ่แล้วเขาก็มา
อีก5 มื้อมันก็สุก
ได้มันก็สุกนะ อยู่หามืออีกมันก็สุก สุกแล้วมันก็มา เป็นฟักหลอก
เฮาคือตัวสุกมันสิจอ
มันก็นี่เขาก็ มาสาวเป็นหลอกเป็นฟักหลอกแล้ว เขามาสาวมานี่แหละให้น้ำเฮ็ดเป็นเส้นไหม
ครับ
พอเส้นเลยเฮ็ดเป็นเส้นแล้วเขาก็มา เขามาสาวออกแล้วเป็นเส้นแล้วเขาก็ไปกวกออกใส่ขี้ใส่อากนั่นต่อว่าง่าย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่กลุ่มแปรผ้าไหมสินค้าโอท็อปบ้านสาบัวนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ลายยืนเรียกรวยเสียมผ้าหามกระรอกคู่ หลากสีงามรู้สายชมพูชวนพิษเพลินตา ผ้าไหมมัดมี ลวดลายงดงามหนักหนา ราชินีส่งเสริมคุณค่าทรงอุปถัมภ์ค้ำชู ยกขีดสบายเพราะผ้าขาวมาตามองเรียกผ้าสรองยกขีดสบายเพราะผ้าขาวมาตามองเรียกผ้าสรอง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่แหล่งทอผ้าไหม สินค้าโอท็อปบ้านสระบัว อำเภอแคนดงค่ะ
ครับและในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแม่รัตดาธรรมชาติมาเป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับวิธีการต่างๆการทอผ้าไหมให้เราฟังวันนี้ครับแม่ครับขั้นตอนที่แม่กำลังทำอยู่ตอนนี้คือขั้นตอนของการทำอะไรครับ
ตอนนี้แม่กำลังแกะมีเนาะจ้ะ ถ้าแกะแล้วเมื่อนี้แม่ก็จะเอาไปปั่นไปกวบไปปั่นหลอดอีกเทีนึงแม่ก็จะเอามาทอ
ครับ
มันอีกหลายขั้นตอนอยู่กว่าจะทอผ้าได้
ครับ ปกติที่แม่ได้ลายมาทอนี่คือแม่เพิ่นพระราชทานมาให้หรือว่าแม่แบบมีซื้อมาเองด้วย
เพิ่นแชร์ออกไลน์ในกระดาษมา แล้วก็ให้สร้างทอแต่ละกลุ่ม แต่ละหมู่บ้านแต่ละประจำอำเภอของใครของมันนี่ มามัด ต้องไล่เฮ็ดตามที่ไล่เพิ่นบอกบางคนเขาก็ดัดแปลง เอาลายประจำกลุ่มของใส่ สมมุติจังแม่จังอยู่สตึกเขาก็ลายป๋าแม่นบ่ล่ะเขาก็เอกลักษณ์เขาสิเอาลายป๋าใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาลายเพิ่นใส่ไปนำ
ครับ
ดัดแปลงไปพร้อมจั่งซี้นะ
อันนี้คือแม่มัดเองเลยแม่นบ่ครับ
แม่บ่ได้มัดตัวนี้แม่บ่ได้มัดแม่ไปจ้างเขามัด
ครับ
แม่จ้างเขามัดมาให้ แล้วแม่ก็มาแก้มาทอมาตำ
ประเพณีมั่นคง นบไหว้ผู้ใหญ่สืบมารับขวัญลูกเขยวันแต่ง ด้วยไหมงามล้ำค่ามรดกที่สืบสานมาด้วยภูมิปัญญาของบรรพชนมรดกที่สืบสานมาด้วยภูมิปัญญาของบรรพชน เราควรภูมิใจเป็นเมือง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่ทองดีบุญเทียมนะคะ
แม่ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนอิหยังคะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าเข็นไหม
เข็นไหมเพื่อสิมาเป็นแบบเป็นหลอดบ่คะ
เข็นไหม เข็นแล้วเขาก็จะไปเลง ไปเลงบัดนี้ก็เอามาย้อมสี
สวยล้ำเอกลักษณ์บุรีรัมย์ควรอนุรักษ์ให้ดำรง เชิดชูศิลปะการทอผ้าไหม ให้ยืนยงขอเราช่วยกันเสริมส่งเมืองแห่งคุณค่าผ้าไหมสวยเอ่ยขอเราช่วยกันเสริมส่ง เมืองแห่งคุณ
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายในการทอผ้าไหมของเราแล้วค่ะ และวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณแม่วนิดาชุ่มเสนาค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่แม่กำลังเฮ็ดนี่คือขั้นตอนมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ก็มีหลายวิธีอยู่ ส่ำสิฮอดขั้นตอนสุดท้ายนี่หลายวิธี <laughs> เหยียบไหมแล้วก็สอดเส้นด้ายแล้วก็ฟัด
อยากหนูอยากรู้ว่าต้นทุนกับราคาที่เราขายนี่มัน ได้กำไรหลายบ่ในการที่เราตำเองแล้วก็ขายออกเองนะคะ
ถ้าตำเองเฮ็ดเองก็ได้กำไรอยู่ ได้กำไรอยู่เพราะว่าเฉลี่ยเราเฮ็ดเองเนาะ ถ้าเราเฮ็ดเองมันก็ได้อยู่ ถ้าเราซื้อเขามันก็ได้อยู่แต่มันได้บ่หลายแหม
เดี๋ยวนี้ในท้องตลาดนี่ได้ขายออกบ่คะหรือว่าได้ขายแค่ในชุมชนของเรา
ก็ส่วนมากจะขายในชุมชนเรา
อ๋อ
คนนั้นบ่มีนุ่งเขาเจ้าก็มาซื้อจั่งซี้นะ เพราะว่าท้องตลาดเขาเจ้าแบบว่าซื้อตลาดมันสิถูกกว่า แต่ว่ามันบ่เป็นด้ายทะเลแท้บ่แม่นผ้าทอมือ
อืม
มันเป็นผ้าแบบผ้าพิมพ์ลายมันก็จะถูกกว่านี้ อันนี้เป็นผ้าพิมพ์ลายแบบสีมันบ่ตกแหม
ค่ะ
เพราะว่าผ้าเราเฮ็ดเองย้อมเอง
ผ้าไหมสวยเอ่ย
สิ้นไหม ตำไว้ถ้าสมมายา เสื่อหมอนใบหน้า หมอนคิดลวดลายสวยเด่น สโลงลายพื้นลวดลายทำอย่างใจเย็น ตำไว้ให้เป็นของปู่ในวัน วิวาห์